สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
หวิดดราม่าเมื่อฮารุโพสต์ข้อความนี้ชาวเน็ตลากเอี่ยวการเมือง คุณแม่ลูกสามฮารุสุขประกอบหวิดโดนดราม่าเมื่อจู่ๆออกมาโพสต์ข้อความในแง่คิดว่า ความจริงไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียว ความจริงมองได้หลายมุม ตัวเราเองจะเชื่อว่าเราเชื่อความจริง แต่อย่าลืมว่านั่นคือความจริงในมุมของเราบางทีความจริงมีหลายมุม หากเรายอมฟังความจริงทั้งมุมเรามุมเขาคนสองคนจะเห็นความจริงกว้างขึ้นพร้อมกัน คนที่เห็นความจริงที่กว้างขึ้นเรื่อยๆจากหลากหลายมุม จะเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นพอรู้จักปรับ ต่อรองและเลือกวิธีที่จะสื่อสาร แต่เพียงแค่อย่าลืมว่าความจริงหลายมุมและมุมที่เราได้ยิน และเลือกที่จะเชื่อไม่ใช่มุมเดียวเสมอ และไม่ได้แปลว่ามุมคนเห็นต่างจะผิดเพียงเพราะความจริงของเขาไม่ตรงกับเราทำเอาหลายๆคนสงสัยว่าข้อความนี้มีนัยยะอะไรหรือเปล่า หรือจะเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ โดยชาวเน็ตคอมเมนต์ถึงโพสต์นี้ว่าชอบเด็กๆ แม่อย่าพูดการเมืองเลย เครียดทุกสื่อมากพอ ขอดูสามกุมารแบบสบายใจ ซึ่งสาวฮารุก็รีบคอมเมนต์อธิบายหวั่นคนเข้าใจผิดว่า แม่ไม่ได้พูดถึงการเมืองนะ เรื่องที่แม่เขียนแม่พูดรวมๆ ถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเลยค่ะ นั่นเอง